จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มูลนิธิสืบนาคเสถียรรายงานว่า หนึ่งวันป่าไม้หาย เก้า สนามฟุตบอล กรมป่าไม้พบว่าปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ป่าไม้หล่นหาย เจ็ดสิบสอง ล้านไร่
ตัวเองความรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยให้ป่าคงเหลือเฮ้ยเราทำได้คนรู้จักเราเว้ย เออถ้าถามว่านะตอนนี้ก็คนมีคนรักนะ
อืม
แต่คนที่ว่าเขายังบุกเขาก็คงไม่รักเราแหละ
อืม
ก็ว่าแต่เราก็ภูมิใจว่าเรามีพวกพี่พวกนี้ปรึกษาป้าใจปรึกษาอยู่เราก็คือคนที่รักเราเยอะมากกว่าคนไม่รักไง
อืม
คือมันเป็นแรงแรงกดดันว่าให้เราทำให้ได้
อืม
ณตอนนี้คือให้เราทำให้ได้บอกแฟนว่าขอขอปีเดียว เขาบอกเราว่า เอออย่าไปยุ่งเขาเลยนะ
อืม
เขาพูดพูดกันว่า
อืม
โอ้ยลูกไผ่บ้านนี้ตัวแรง มันเอาอะไรไม่รู้เข้ามาในหมู่บ้าน
เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้าน ทั่วถิ่นดามควาน แดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขซินโดรม
ชีวิตที่ต้องพึ่งพากับการอยู่รอดใช่แค่เพียงมีที่อยู่ที่กิน การก้าวไปสู่อนาคตที่มุ่งหวัง ทุกชีวิตสร้างคุณค่ามาเท่ากัน นักสืบความสุขเดินทางมาที่จังหวัดชุมพร เพราะรู้ข่าวมาว่าชีวิตหนึ่งที่นี่เป็นที่พึ่งอีกหลายชีวิตที่ยังมุ่งหวังร่วมกัน คุณอุษาวารีเขตโครงการอนุรักษ์ผืนป่าดอนเทพมูลเพื่อพ่อหลวงที่ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้พูดให้คิดว่า
เออ มันก็ไม่ค่อยฟังไงมันเป็นพวกพี่น้องกันเยอะไงเขาก็มาลุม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 ว่า
รักป่าจึงทำทุกอย่างเพื่อป่า
อ๋อ
เออไอ้หนุ่มไม่ได้ไม่น่าทำมันนี้นะไม่น่าเอาโครงการนี้เข้ามา
อ่ะครับครับ
แต่เราเป็นคนที่ว่าเอาโครงการเข้ามาเราก็เสียความรู้สึกไงคะ
อืมเรารับเรารับรับหน้าเสือ ประมาณนั้น
ใช่ค่ะคือแค่ตรงนั้นอย่างเดียว
แต่เราก็สู้มาได้จนถึงถึงวันนี้ แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทางที่ที่ดีใช่ไหมครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
เพราะว่าแล้วคนยอมรับเรามากขึ้นไหมครับ
มากขึ้นเขาก็เข้าใจนะ
เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำไหม
เพราะหนูพูดว่า
อืม
ป่าที่เหลืออยู่หนูเอาป่าที่เหลืออยู่อย่างเดียวหนูไม่ได้เอาป่าที่พวกนะมุงป้านาอาหรือว่าคนที่ว่ามีอำนาจอะ
อ่า
บุกรุกหนูไม่เอาตรงนั้นหนูเอาส่วนที่เหลืออยู่ตรงกรอบตรงนี้ของหนูอย่างเดียวพอ
อืม
ไม่ใช่สำหรับหนูคนเดียวสำหรับทุกคนในหมู่บ้าน เขาว่าพันนั้น
อืม
ณตอนนี้ดีขึ้นเยอะคือความรู้สึกเราดีขึ้นเยอะแต่ถ้าย้อนกลับไปว่าคุยเรื่องหลังก็คือ ความรู้สึกมันจะขึ้นทันที
ท่าแซะรัชดาภิเษกวันนั้นคุยกับผอที่ว่าเขามาร่วมกับทีมงานที่เข้าไปด้วยเนี่ยผอก็บอกว่าถ้าป่าเนี่ยต้องการให้ อะไรเนี่ยเขายินดีเอานักเรียนมาช่วย ก็คือเราก็เห็นว่าชุมชนแถวๆนั้นก็เห็นความสำคัญของพื้นป่าอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปแล้วก็ตอนนี้พืชสมุนไพรที่วันนั้นที่สำรวจออกมาได้บอกได้ยัง มีต้นไม้เยอะมากอย่างต้นยางนาตั้งสองพันกว่าต้นน่ะ ที่ข้อมูลที่จะมีอยู่ในนั้นแล้วก็มีสมุนไพรค่ะสมุนไพรหายากมันชื่ออะไรนั่นพ่อบอก ที่ไปคุยกับเภสัชที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกไม่มีเลยนะมีในป่านั้น ชื่ออะไรวะไม่ไม่ได้ชื่ออะไร
ไหล
อะไรเผือก
ไหล เผือกมีเยอะมากค่ะ
แล้วก็อะไรกันแล้วย่านางตอนนี้เป็นตลาดประมาณว่าส่งออกแล้วว่าในนั้นคน
ใช่ค่ะย่านาง ย่านางมีมีเยอะมีเยอะค่ะ
คนเอาย่านางเพื่อมาใช้ในอันนี้
อ่าวันสำคัญเนี่ยเราก็จะพาชาวบ้านไปปลูกต้นไม้ตลอดเราไม่ใช่ไม่ปลูกเราปลูกทุกปีเลยนะแต่แต่ว่าตรงนั้นเป็นตอนนี้ไฟไฟจะไหม้ทุกพอหน้าแล้งไฟจะไหม้ทุกปีไงไฟจะไหม้ทุกปีเลยส่วนใหญ่คนจะเข้าไปจุดนะนะ
ปลูกทุกปีอะ
เราก็ก็พาเขาไปดับอีกอ่ะพอไปก็เราต้องปลูกใหม่อีกแล้วมันจะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นสมบูรณ์ที่เหลือมันก็ต้นใหญ่ต้นนั้นก็สุดจะตายใจเยอะ
จริงๆแล้วก็คือมัน
อืม
มันเป็นปัญหาที่มันมีมาตลอดนะแต่ทีนี้เราไม่ได้
อืม
คือคือในแง่ที่ว่าลักษณะของคน เราก็จะไปมองในจุดที่ว่า ถ้าเขาอยู่ได้แล้วไม่ไม่ล่วงล้ำเข้ามามากเกินแบบเนี้ยเราก็จะไม่ไปก้าวก่ายตรงนั้น
อืม ครับ
แต่ถ้าเขาก้าวก้าวเข้ามามากเราถึงจะเข้าไปลงตรงพื้นที่ นะฮะแต่ทีนี้ในจุดที่ชาวบ้านเขาไม่มีความเห็นด้วยก็คือในแง่ของความที่ว่าพอเราทำโครงการเนี้ยมันมีการปะทะกันโดยตรง ว่าเออเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้แนวนี้จะต้องกั้นแนวนี้แนวนี้จะต้องตัดออกนะอะไรแบบเนี้ยมันก็มีความชัดเจนในแง่ที่ว่าเราจะต้องไปเจอกับแรงปะทะตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วมันนั่งนึกถึงว่าเออในหลวงก็อนุรักษ์ราชินีก็อนุรักษ์ความรู้สึกจนใจคือทำเพื่อในหลวงก่อนแหละตอนนั้นอะ
อืม
ทำให้ป่าอยู่ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อในหลวงก่อนแต่ยังไม่ได้คิดถึงว่า
อืม อืม
ต่อไปมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่ให้ผืนดินตรงเนี้ยยังเป็นของของของประเทศอะ นั่นความคิดเริ่มว่าอยากให้ผืนดินตรงนี้เป็นของประเทศแค่นั้นก่อน แล้วความติดต่อมาก็คือว่าคนบุกรุกแค่นั้นคืออันที่สอง
เรา
ดั้งเดิมคือต้องการให้อยากพื้นที่นี่คงเหลืออยู่เพราะเราเองก็ได้สูดอากาศได้สดชื่นอยู่ตรงนั้นไงคะ
ครับ จริงเราเป็นแค่ช่างเสริมสวยตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
นี่คือพลังของคนเล็กๆ พวกเขาลุกขึ้นสร้าง ลุกขึ้นสู้ เพื่อจะบอกลูกหลานในอนาคตข้างหน้าว่า ชีวิตวันนี้ถ้าไม่เดินก็เท่ากับหยุดเดินตั้งแต่เริ่มคิด พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
ไปพี่จะพาไปดูไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และลิเก มีคนเท่เทมากมายที่บ้านเรา เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้านทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขจะมี เริ่มแล้วที่บ้านเรา